พรรคชิงหูหนึ่งในสองกองกำลังใต้ดินที่ยิ่งใหญ่ซึ่งปกครองบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีทั้งหมดกลับถีบประตูห้องคาราโอเกะพังเข้ามาในขณะที่คุณกำลังร้องและเต้นแรปอยู่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้กลุ่มนักศึกษาตกตะลึงเหมือนท่อนไม้เลี้ยวเฉิงไคกวาดสายตามองค์ทุกคนอย่างเฉียบคมใครคือเฉินชิงหยางคุณที่นั่งอยู่ตรงมุมขมวดคิ้วเล็กน้อยอีกฝ่ายระบุชื่อตรงๆว่ามาหาคุณเห็นได้ชัดว่าเตรียมตัวมาอย่างดีสายตาที่สงสัยของทุกคนต่างมองไปยังเลี้ยวเฉิงไคไม่นานก็จับจ้องมาที่คุณตรงมุมห้องดวงตาเป็นประกาย เป็นคุณเองที่ลุกขึ้นเดินช้าๆไปยังกลางห้องคาราโอเกะจ้องตรงไปในดวงตาที่เฉียบคมของเลี้ยวเฉิงไคความสงบนิ่งของคุณทำให้เลี้ยวเฉิงไคค่อนข้างประหลาดใจแต่เขาไม่สนใจเลยว่ามีคนต้องการเจอคุณคุณจะไปกับฉันเองหรือจะให้ฉันลากคุณไปซือถูอี้ต้องการพบฉันเหรอถ้าอย่างนั้นก็ให้เขามาด้วยตัวเองสิในเมื่อซือถูอี้ไม่รู้สถานการณ์งั้นคุณก็คิดว่าจำเป็นต้องให้บทเรียนที่เขาจะไม่มีวันลืมเลี้ยวเฉิงไคหรี่ตาลงแสงสองสายเปล่งประกายออกมาจากหางตาเลี้ยวเฉิงไคก็ถือว่าเป็นคนที่ผ่านผู้คนมานับไม่ถ้วนเขารู้สึกได้ว่าความสงบนิ่งของคุณไม่ใช่การเสแสร้งแต่อย่างใดหรือว่าอีกฝ่ายมีเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดาแต่ เวลานี้เขาไม่สามารถคิดอะไรได้มากอีกแล้วยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นคนของพรรคชิงหูแม้ว่าเบื้องหลังของอีกฝ่ายจะยิ่งใหญ่เพียงใดในพื้นที่เล็กๆของเมืองไห่เฉิงแห่งนี้การจะแตะต้องเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆดูเหมือนว่าคุณจะให้ฉันลากคุณไปแล้วสินะคุณยักไหล่ไม่พูดอะไรมองเขาด้วยใบหน้าที่ยิ้มเยาะเลี้ยวเฉิงไคไม่พูดจาไร้สาระอีกต่อไปเขาก้าวไปข้างหน้าหลายก้าวอย่างรวดเร็วมือขวาเหวี่ยงออกไปกระทันหันราวกับจะเข้ามาจับตัวคุณทว่าในขณะที่เลี้ยวเฉิงไคกำลังจะแตะตัวคุณได้ในชั่วพริบตาร่างกายของคุณก็เคลื่อนไหวทุกคนรู้สึกว่าภาพตรงหน้าพร่ามัวไปหมดมองไม่เห็นร่างของคุณเลยการใช้ชีวิตบนคมดาบมาหลายปีทำให้เลี้ยวเฉิงไคมีปฏิกิริยาที่ว่องไวเป็นพิเศษแต่ครั้งนี้ ปฏิกิริยาที่ว่องไวของเขาดูเหมือนจะไร้ผลหรือว่าเขาไม่ทันได้ตอบสนองด้วยซ้ำร่างกายของคุณที่รวดเร็วเหมือนภูตผีปรากฏขึ้นทางด้านขวาในทันทียกมือขวาขึ้น แล้วตบเข้าที่ใบหน้าอันเย็นชาของเลี้ยวเฉิงไคอย่างแรงเลี้ยวเฉิงไคล้มกระเด็นออกไปทันทีพร้อมกับคนสี่คนข้างหลังเขาล้มลงบนพื้นอย่างแรงฝ่ามือนี้คุณใช้แรงเพียงสามส่วนเท่านั้นแต่ ก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้ฝึกยุทธระดับหมิงจิ้งตอนกลางอย่างเลี้ยวเฉิงไคสูญเสียความสามารถในการต่อสู้เมื่อทุกคนได้สติกลับคืนมาการต่อสู้ก็ได้จบลงแล้วแต่ละคนเบิกตาค้างมองชายร่างใหญ่ทั้งห้าคนที่นอนอยู่บนพื้นตอนนี้เลี้ยวเฉิงไคเสียดายจนไส้จะขาดในใจด่าบรรพบุรุษของเฟยซิวเจียไปแล้วสิบแปดรุ่นบอกฉันมาซือถูอี้อยู่ที่ไหนข้าน้อยเลี้ยวเฉิงไคแห่งพรรคชิงหูไม่ทราบว่าท่านคือใคร เลี้ยวเฉิงไคตอบไม่ตรงคำถามแต่กลับยกชื่อพักชิงหูที่เป็นภูเขาลูกใหญ่ออกมาทันทีเห็นได้ชัดว่าต้องการให้คุณถอยกลับไปเพราะรู้ว่าสู้ไม่ได้ฉันถามว่าซือถูอี้อยู่ที่ไหนอย่าให้ฉันได้ยินคำพูดไร้สาระอีกครึ่งคำดวงตาของคุณเย็นชาลงเล็กน้อยก้าวไปข้างหน้าหลายก้าวอย่างรวดเร็วแรงกดดันมหาศาลถาโถมเข้ามาส่วนพักชิงหูคุณไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนจริงๆแต่เหลียวเฉิงไคก็ยังคงไม่ตอบเพียงแค่มองจ้องอย่างไม่วางตามองรอยยิ้มเย็นชาบนใบหน้าของคุณเลี้ยวเฉิงไคในใจเต้นแรงทันใดนั้นก็รู้สึกว่าภาพตรงหน้าเลือนลางยังไม่ทันที่คนจะตอบสนองเสียงกระดูกหักดังกรอบแกรบก็ดังขึ้นคุณหักแขนของเลี้ยวเฉิงไคอย่างไร้ปราณีเลี้ยวเฉิงไคซึ่งเคยผ่านชีวิตบนคมดาบมาในตอนนี้รู้สึกเจ็บปวดรุนแรงที่แขนราวกับจะฉีกขาดอดไม่ได้ที่จะร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดในชั่วขณะนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุดคุณมีโอกาสสุดท้ายแล้วอยู่ที่ห้องคาราโอเกะสามร้อยหนึ่งเลี้ยวเฉิงไคที่เหงื่อแตกเต็มตัวพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาคุณยิ้มอย่างพึงพอใจจากนั้นก็ลากแขนที่กระดูกหักของเลี้ยวเฉิงไค ลากเขาออกจากห้องคาราโอเกะไปเลยทิ้งให้ทุกคนที่อยู่ในห้องตกตะลึงและหวาดกลัวห้องคาราโอเกะสามร้อยหนึ่งซือถูอี้และเฟยซิวเจียกำลังคุยกันอย่างสนุกสนานประตูห้องถูกเปิดออกกระทันหันเมื่อเห็นเลี้ยวเฉิงไคเดินนำเข้ามา รอยยิ้มบนใบหน้าของทั้งสองคนก็ยิ่งมากขึ้นแต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองคนจะลุกขึ้นเลี้ยวเฉิงไคทั้งตัวเหมือนหมาตายถูกพลังมหาศาลเหวี่ยงไปที่โต๊ะเหล้าตรงหน้าพวกเขาไวน์แดงราคาแพงหกกระจายเต็มพื้นจากนั้นคุณก็ค่อยๆเดินเข้าไปในห้องคาราโอเกะซือถูอี้ลุกขึ้นจากที่นั่งทันทีมองมาที่คุณด้วยสายตาที่โกรธและสงสัยแต่ที่มากกว่านั้นคือความตกใจคุณชายซือถูเราได้เจอกันอีกแล้วคุณมองซือถูอี้มุมปากยิ้มยอดเล็กน้อยซือถูอี้พยายามบังคับตัวเองให้สงบลงคุณต้องการทำอะไรที่นี่เป็นสถานที่ส่วนตัวกรุณาออกไปทันทีคุณถามว่าฉันต้องการทำอะไรคุณยิ้มเยาะชี้ไปที่เลี้ยวเฉิงไคที่นอนอยู่บนพื้นเขาเป็นคนของคุณใช่ไหมลำคอของซือถูอี้กลืนน้ำลายอย่างควบคุมไม่ได้ดวงตาจ้องคุณเขแมงไม่ยอมรับและไม่ปฏิเสธคุณเดินช้าๆไปที่หน้าเลี้ยวเฉิงไคมือข้างหนึ่งบีบคอเขาแล้วถามว่าเขาให้คุณจัดการกับฉันอย่างไรเลี้ยวเฉิงไคกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเขาต้องการให้ข้าหักแขนข้างหนึ่งและขาข้างหนึ่งของท่านคุณค่อยๆคลายมือออกเลี้ยวเฉิงไคหมดแรงทรุดตัวลงอ้าปากหายใจเฮือกใหญ่ๆคุณชายซือถูตอนนี้คุณมีอะไรจะอธิบายอีกไหมตอนนี้รอยยิ้มบนใบหน้าของคุณเหมือนรอยยิ้มของปีศาจจริงๆเฟยซิวเจียที่ได้สติจากความตกใจแล้วตบโต๊ะดังปังไอ้หนูคนพวกนี้ฉันเองที่เป็นคนเรียกมาถ้ากล้าก็มาหาฉันเลยแล้วคุณเป็นใครคุณหันไปมองเฟยซิวเจียเฟยอิงหมิงในอำเภอเขตพัฒนาหลินเจียงเมืองไห่เฉิงคือพ่อของฉัน เฟยอิงเต๋อผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองคือลุงใหญ่ของฉัน คุณว่าฉันเป็นใคร เฟยซิวเจียทำท่าทางเย่อหยิ่ง คิ้วของคุณขมวดเล็กน้อย ไม่คิดว่าเบื้องหลังของเฟยซิวเจียคนนี้ จะค่อนข้างเกินคาดของคุณจริงๆ เมื่อเห็นคุณขมวดคิ้ว เฟยซิวเจียก็ยิ่งมีกำลังใจมากขึ้น ไอ้หนูบางคนไม่ใช่ที่คุณจะหาเรื่องได้ ตอนนี้คุกเข่าลงขอโทษนายน้อยอี้ทันที ฉันอาจจะปล่อยคุณไปก็ได้ มิฉะนั้นคุณคิดไม่ถึงว่าผลที่ตามมาจะร้ายแรงแค่ไหน ทว่าคิ้วของคุณคลายลงอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่ช่วงเวลาที่เส้นชีพจรของคุณได้รับการฟื้นฟู คุณที่เคยโอหังและยโสได้กลับมาแล้ว คุณแน่ใจนะว่าจะเข้ามาสอดเรื่องนี้ ใจของเฟยซิวเจียเต้นแรง แสงในดวงตาของคุณทำให้ร่างกายเขาถอยหลังไปโดยสัญชาตญาณ แต่เวลานี้เขาถอยไม่ได้แล้ว เรื่องนี้วันนี้ฉันจะจัดการเอง ทันใดนั้นรอยยิ้มชั่วร้ายก็ปรากฏบนใบหน้าของคุณ ไม่ต้องพูดถึงว่ามีผู้กำกับการสถานีตำรวจหนุนหลังอยู่ วันนี้แม้แต่เทพเจ้าแห่งสวรรค์มาเอง ก็ช่วยซือถูอี้ไม่ได้ ร่างกายของคุณเคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน ปรากฏตัวต่อหน้าซือถูอี้เหมือนภูตผี เสียงกระดูกหักดังกรอบแกรบ ดังขึ้นในห้องคาราโอเกะเหมือนฟ้าผ่า คุณหักแขนขวาของซือถูอี้อย่างไร้ปราณี คุณว่าฉันกล้าไหม เสียงของคุณที่เหมือนปีศาจดังขึ้น เฟยซิวเจียที่อยู่ด้านข้างก็ยืนนิ่งอยู่ที่เดิม กล้ามเนื้อบนใบหน้าบิดเบี้ยวไปมาอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้เอง มีเสียงฝีเท้าเร่งรีบดังมาจากทางเดินด้านนอกห้องคาราโอเกะ ไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในชุดเครื่องแบบหลายคนกรูกันเข้ามา กล้ามาสร้างปัญหาที่นี่ เบื่อชีวิตแล้วหรือไงหัวหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนั้น ตะโกนถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา มองคุณด้วยสายตาเย็นเยียบ พร้อมกับปล่อย บรรยากาศที่กดดันออกมา ไม่น่าแปลกใจที่ไม่มีคนกล้ามาสร้างปัญหาที่ไห่หวงไนท์คลับ นอกจากอำนาจส่วนตัวของเฉินหวงเฟยแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่นี่ แต่ละคนเป็นผู้ฝึกยุทธที่เก่งกาจ โดยพื้นฐานแล้วเป็นทหารหน่วยรบพิเศษที่ปลดประจำการหรือทหารรับจ้าง ผมชื่อเฟยซิวเจีย คนนี้ทำร้ายนายน้อยอี้ ผมต้องการให้พวกคุณจับตัวเขาไปทันที เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหลายคนตกใจเล็กน้อย ซือถูอี้และเฟยซิวเจีย เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นพวกคนรวยที่ชอบใช้เส้นสายในเมืองไห่เฉิง ชายหนุ่มตรงหน้าคนนี้ กล้าลงมือทำร้ายพวกเขาจริงๆ หรือว่าอีกฝ่ายมีเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่ ท่านครับ กรุณาให้ความร่วมมือกับงานของเราด้วยครับ มีเรื่องอะไรค่อยไปคุยกันที่ห้องรักษาความปลอดภัยก่อน ถ้าผมไม่ให้ความร่วมมือล่ะ คุณกวาดสายตามองค์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเหล่านั้นอย่างเย็นชา ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเชิญคุณไปแล้วครับ คุณไม่เกรงกลัวคำเตือนของอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพียงไม่กี่คนที่อยู่ในระดับหมิงจิ้ง ยังไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อคุณได้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขออภัยด้วยครับ ชายคนนั้นกวักมือ สั่งให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนอื่นๆเข้าไปพร้อมกันคุณยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับยอมให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจับกุมโดยง่ายพวกเขาคิดว่าอย่างน้อยคุณก็น่าจะต่อสู้บ้างแต่ไม่คิดว่าจะจับตัวคุณได้โดยไม่เสียแรงแม้แต่น้อยถ้าจับกุมของพวกคุณยังไม่เหมือนเลยนะเสียงของคุณดังขึ้นกระทันหันเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหลายคนชะงักเล็กน้อยเห็นรอยยิ้มเย้าหยันบนใบหน้าของคุณโดยสัญชาตญาณต้องการใช้แรงกดคุณไว้ใครจะคิดว่าร่างกายของคุณก็เหมือนปลาไหลลื่นกระทันหันด้วยพลังที่นุ่มนวลก็หลุดจากการจับกุมของพวกเขาได้เสียงกระดูกเคลื่อนดังขึ้นใช้เวลาเพียงสองลมหายใจสั้นๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเหล่านั้นก็ถอยหลังอย่างรวดเร็วข้อมือทั้งสองข้างหลุดมองคุณด้วยสายตาหวาดกลัวเห็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของไหหวงในคลับหลายคนถูกคุณจัดการได้อย่างง่ายดายเฟยซิวเจียก็ตระหนักได้ถึงความแข็งแกร่งของคุณในที่สุดอดไม่ได้ที่จะมองซือถูอี้ที่นอนอยู่บนพื้นด้วยความโกรธราวกับกำลังถามว่าเขาไปมีเรื่องกับใครมากันแน่ในเวลานี้เสียงฝีเท้าดังต่อเนื่องดังมาจากทางเดินด้านนอกจากนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดเดรสสีดำสวมรองเท้าส้นสูงเดินเข้ามาเกิดอะไรขึ้นเฉินหวงเฟยขมวดคิ้วเล็กน้อยน้ำเสียงแสดงความโกรธอย่างชัดเจนนับตั้งแต่ไหหวงในคลับเปิดทำการไม่เคยมีใครกล้ามาสร้างปัญหาในพื้นที่ของเธอตอนนี้กลับมีคนทำร้ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเธอและยังทำให้เลือดตกในห้องคาราโอเกะอีกด้วยนี่แสดงชัดเจนว่าเป็นการท้าทายอำนาจของเธอพี่เฟยไอ้หมอนี่ไม่รู้ว่ากินยาผิดมาหรือไงกล้าลงมือหักแขนซือถูอี้ข้างหนึ่งผมเตือนเขาแล้วว่าที่นี่เป็นของพี่เฟยแต่เขากลับไม่ฟังแล้วยังบอกว่าแม้แต่เทพเจ้าแห่งสวรรค์มาเองก็ไม่ไว้หน้าเฟยซิวเจียรีบยืนขึ้นเล่าเรื่องราวอย่างเติมสีสันเขาเองก็ไม่คิดว่าจะทำให้เฉินหวงเฟยตกใจจนต้องรีบมาเร็วขนาดนี้ครั้งนี้แม้คุณจะมีฝีมือเก่งกาจเพียงใดก็ต้องรับผิดชอบแน่นอนฉันชื่อเฉินหวงเฟยเป็นเจ้าของไห่หวงในคลับขอโทษครับผมไม่รู้จักแม้ว่าคุณจะไม่รู้จักอีกฝ่ายแต่บรรยากาศอันทรงพลังที่บ่งบอกถึงตำแหน่งสูงของอีกฝ่ายไม่ยากที่จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาแต่คุณก็ไม่สนใจการกระทำลงไปแล้วย่อมไม่มีการถอยหลังในเมื่อคุณหักแขนซือถูอี้ข้างหนึ่งแล้วก็ไม่คิดจะเสียใจใบหน้าของเฉินหวงเฟยไม่แสดงท่าทีประหลาดใจถ้าอีกฝ่ายรู้ว่าเขาเป็นใครก็คงไม่มาสร้างปัญหาที่นี่ไม่ทราบว่าท่านมาจากไหนความสงบนิ่งบนใบหน้าของคุณไม่ใช่การเสแสร้งถ้าคุณเป็นมังกรข้ามแม่น้ำมาจริงๆเฉินหวงเฟยก็ต้องพิจารณาดูว่าคุ้มค่าที่จะยุ่งเรื่องนี้หรือไม่คุณจะออกมาปกป้องพวกเขาเหรอคุณไม่ได้ตอบคำถามของเฉินหวงเฟยแต่ชี้ไปที่ซือถูอี้และเฟยซิวเจียแล้วถามว่าสีหน้าของเฉินหวงเฟยเย็นชาพูดตามตรงเขาไม่ชอบน้ำเสียงและท่าทีของคุณในตอนนี้เอาเสียเลยพวกเขาเป็นแขกของฉันเมื่อมีปัญหาที่นี่คุณว่าฉันควรจะจัดการไหมแล้วคุณจะจัดการอย่างไร คุณยักไหล่ทำท่าทีไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นใบหน้าอันงดงามของเฉินหวงเฟยพลันยิ่งเย็นชามากขึ้นไม่เคยมีชายหนุ่มคนไหนกล้าท้าทายเขาต่อหน้าอย่างนี้มาก่อนใครเป็นคนแจ้งตำรวจในเวลานี้เองเสียงดังฟังชัดดังมาจากด้านนอกตามมาด้วยชายวัยกลางคนในชุดตำรวจก้าวเท้าเข้ามาในห้องคาราโอเกะกวานซูเป็นผมเองครับเฟยซิวเจียเห็นตำรวจวัยกลางคนคนนั้นแล้วรีบกวักมือเรียกแล้วพูดพร้อมกับมองคุณอย่างดุร้ายราวกับกำลังบอกว่าวันนี้คุณต้องตายแน่กวานจื้อกัวเห็นเฟยซิวเจียกำลังจะเดินเข้าไปสอบถามพลันเห็นเฉินหวงเฟยที่ยืนอยู่ตรงหน้าร่างกายหยุดชะงักทันทีทำหน้าขอโทษแล้วพูดว่าที่แท้คุณเฉินก็อยู่ที่นี่ด้วยออกไปเฉินหวงเฟยตะโกนด้วยน้ำเสียงเย็นชาไม่มองกวานจื้อกัวแม้แต่หางตากล้ามเนื้อบนใบหน้าของกวานจื้อกัวกระตุกเล็กน้อยไม่กล้าพูดจาไร้สาระแม้แต่ครึ่งคำพาคนของเขาถอยไปที่ด้านนอกห้องคาราโอเกะทันทีแม้แต่ตำรวจก็ไม่กล้าขัดใจเขาเบื้องหลังของเฉินหวงเฟยในเมืองไห่เฉิงเป็นที่รู้กันดีว่ายิ่งใหญ่เพียงใดฉันให้โอกาสคุณครั้งหนึ่งรีบโทรศัพท์หาคนที่คุณคิดว่าสามารถช่วยคุณได้ทันทีฉันอยากจะดูว่าใครให้ความกล้าคุณกล้ามาทำตัวกลางในพื้นที่ของฉันเสียงเย็นเยียบราวกับปีศาจของเฉินหวงเฟยดังก้องไปทั่วห้องคาราโอเกะสีหน้าของคุณมืดครึ้มลงทันทีถ้ากลุ่มตำรวจพวกนั้นไม่ปรากฏตัวขึ้นคุณยังสามารถใช้กำลังของตัวเองแก้ปัญหาได้แต่ตอนนี้มีตำรวจอยู่ด้วยทันทีที่คุณแสดงพฤติกรรมที่รุนแรงเกินไปจะต้องหนีไม่พ้นการลงโทษตามกฎหมายอย่างแน่นอนคิดอยู่นานคุณก็ยังคงหยิบโทรศัพท์ออกมากดหมายเลขของหนานกงเหลียงขออภัยหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ปลายสายมีเสียงตอบรับอัตโนมัติทำให้คุณขมวดคิ้วเล็กน้อยในเวลาสำคัญโทรศัพท์ของหนานกงเหลียงกลับปิดเครื่องไปเสียได้ว่าไงอย่าบอกนะว่าคนของคุณมาไม่ได้ความอดทนของฉันมีขีดจำกัดเฉินหวงเฟยเห็นคุณวางโทรศัพท์ลงในคำพูดเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยคุณรู้ดีว่าวันนี้ถ้าไม่สามารถกดดันเฉินหวงเฟยได้เกรงว่าคุณต้องเข้าไปอยู่ในสถานีตำรวจแน่ทันใดนั้นคุณก็นึกถึงวันแรกที่คุณมาถึงเมืองไห่เฉิงเฉินไปหลางให้เบอร์โทรศัพท์คุณมาเบอร์หนึ่งบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาในเมืองไห่เฉิงสามารถติดต่ออีกฝ่ายได้เปิดข้อความนั้นดูลังเลอยู่พักหนึ่งคุณก็ยังคงมีความหวังเล็กน้อยจึงกดโทรไปที่เบอร์นั้นโทรศัพท์ดังสองครั้งปลายสายก็มีเสียงเย็นชาตอบรับมาอีกฝ่ายกลับเป็นผู้หญิงคุณตกตะลึงเล็กน้อยมองหมายเลขโทรศัพท์บนหน้าจออีกครั้งแน่ใจว่าตัวเองไม่ได้โทรผิดคุณพูดด้วยความสงสัยว่าผมชื่อเฉินชิงหยางเฉินไปหลางให้เบอร์นี้มาครับผู้หญิงปลายสายเงียบไปพักหนึ่งมีเรื่องอะไรผมมีปัญหาเล็กน้อยต้องการความช่วยเหลือจากคุณผมอยู่ที่ไห่หวงไนท์คลับคุณบอกชื่อไห่หวงไนท์คลับออกไปตรงๆถ้าอีกฝ่ายมีอำนาจในเมืองไห่เฉิงจริงก็น่าจะรู้ว่าสถานที่นี้มีความหมายอย่างไร รอฉันสิบนาที ผู้หญิงคนนั้นพูดเสร็จก็วางสายทันที แม้ว่าจะยังไม่เคยเจอหน้ากัน แต่จากการสนทนาเพียงไม่กี่คำสั้นๆ คุณก็รู้สึกได้ว่า อีกฝ่ายเป็นคนเด็ดขาดและทำอะไรเร็ว แต่คุณไม่แน่ใจว่าหลังจากที่เธอมาถึงแล้ว จะสามารถแก้ปัญหาตรงหน้าได้หรือไม่ สิบนาทีดี ฉันจะรอคุณสิบนาที เมื่อเห็นคุณเรียกคนมาจริงๆ แววตาของเฉินหวงเฟยก็แสดงความคาดหวังออกมา ไม่ถึงสิบนาที รถมาเซราติสีแดงเข้มคันหนึ่ง ก็จอดขวางอยู่ที่หน้าประตูใหญ่ของไห่หวงไนท์คลับทันที ผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมแว่นกันแดด เดินลงมาจากรถ เฉินหวงเฟยอยู่ที่ไหน ผู้หญิงคนนั้นถอดแว่นกันแดดออก ถามด้วยน้ำเสียงเย็นเล็กน้อยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคน อีกฝ่ายกล้าเรียกชื่อเจ้านายของพวกเขาตรงๆ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนยิ่งไม่กล้าละเลย เจ้านายของเรากำลังจัดการเรื่องบางอย่างอยู่ที่ชั้นสามตอนนี้บรรยากาศในห้องคาราโอเกะค่อนข้างตึงเครียด เฉินหวงเฟยก็แสดงความอดทนออกมาอย่างเต็มที่ นั่งอยู่บนโซฟาตัวหนึ่ง รอคอยคนที่คุณเรียกมาอย่างเงียบๆ ในเวลานี้เอง ประตูห้องคาราโอเกะถูกเปิดออกกระทันหัน ผู้หญิงคนหนึ่งที่สูงไม่แพ้เฉินหวงเฟย เดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว เธอเดินเข้ามาในห้องคาราโอเกะอย่างสง่างาม ร่างของเธอแผ่ออร่าแห่งอำนาจที่น่าเกรงขามออกมา ดวงตาที่เฉียบคมของผู้หญิงคนนั้น กวาดมองไปรอบๆอย่างรวดเร็ว สายตาข้ามผ่านเฉินหวงเฟยไปเลย หยุดอยู่ที่ตัวคุณ เฉินหวงเฟยลุกขึ้นจากโซฟาทันที มองผู้หญิงตรงหน้าด้วยดวงตาที่ประหลาดใจเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าไม่คิดว่าเธอจะมาปรากฏตัวที่นี่ แต่เมื่อเห็นเธอสบตากับคุณ ในใจก็ยิ่งตกใจอย่างยิ่ง หรือว่าคนที่คุณเรียกมาคือเธอ ไม่ต้องให้เฉินหวงเฟยสงสัยนาน เสียงเย็นชาและทรงอำนาจของผู้หญิงคนนั้นก็ดังขึ้นช้าๆ เฉินหวงเฟย ใครให้ความกล้าคุณถึงกล้าแตะต้องคนของหลี่ชิงหลวน เฟยซิวเจียและคนอื่นๆ รวมถึงคนที่อยู่ด้านนอกห้องคาราโอเกะ เมื่อได้ยินชื่อหลี่ชิงหลวนสามคำนี้ อดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกๆ มองผู้หญิงที่แผ่ออร่าอันทรงพลังคนนั้นด้วยสายตาที่ตกใจอย่างยิ่ง หลี่ชิงหลวนชื่อที่เต็มไปด้วยตำนาน ในแวดวงสังคมชั้นสูงของเมืองไห่เฉิง คุณอาจจะไม่รู้จักว่านายกเทศมนตรีเมืองไห่เฉิงเป็นใคร แต่คุณต้องรู้จักชื่อหลี่ชิงหลวน เพราะเบื้องหลังชื่อนี้ เป็นตัวแทนของอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ที่สามารถสั่นสะเทือน ไปทั่วบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซี แม้กระทั่งทั่วทั้งภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อได้ยินคำพูดโอหังของหลี่ชิงหลวน ใบหน้าของเฉินหวงเฟยที่ประหลาดใจเล็กน้อย พลันเย็นชาลงในทันที หลี่ชิงหลวนมีอำนาจยิ่งใหญ่ในเมืองไห่เฉิงจริง เฉินหวงเฟยรู้ดีถึงเรื่องนี้ แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ยอมอะไรง่ายๆ ยิ่งกว่านั้นที่นี่เป็นพื้นที่ของเขาเอง หลี่ชิงหลวนไม่ให้เกียรติกันขนาดนี้ มาตะโกนใส่เขาที่นี่ ไม่มีใครทนได้แน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็คือเฉินหวงเฟย คุณก็ไม่คิดว่า ผู้หญิงที่คุณเรียกมาคนนี้จะมีนิสัยที่ทรงอำนาจถึงขนาดนี้ ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้หาคนผิด หลี่ชิงหลวนคุณมาบ้าอะไรที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่ประตูหงหลวนของคุณนะ คนอื่นอาจจะกลัวเขา แต่หลี่ชิงหลวนเขาไม่กลัว มีสองกลุ่มอำนาจใหญ่ที่ควบคุมโลกใต้ดินของบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซี กลุ่มหนึ่งคือพรรคชิงหูที่มีประวัติยาวนานหลายสิบปี อีกกลุ่มหนึ่ง และหลี่ชิงหลวนก็คือหัวหน้าแห่งหงหลวนเหมิน และหลี่ชิงหลวนก็เป็นหัวหน้าของประตูหงหลวน ผู้หญิงที่แข็งแกร่งซึ่งควบคุมกฎของโลกใต้ดิน หลี่ชิงหลวนเพิกเฉยต่อสายตาที่โกรธแค้นของเฉินหวงเฟย หันไปมองคุณเขาได้ทำอะไรคุณไหม ไม่ได้ครับ เขาแค่มาช่วยคน หลี่ชิงหลวนพยักหน้าช้าๆ กลับไปมองเฉินหวงเฟยอีกครั้ง ช่วยคนเหรอ ก็ต้องดูด้วยว่าตัวเองมีกำลังพอหรือไม่ อย่าเข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านมากนัก จะได้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ไปกันเถอะคำพูดของหลี่ชิงหลวน เหมือนมีดคมที่แทงเข้าไปในใจของเฉินหวงเฟย เขาก็เป็นผู้หญิงที่เย่อหยิ่งจนถึงกระดูก จะยอมให้ผู้หญิงคนอื่นมาดูถูกได้อย่างไร เดี๋ยว เฉินหวงเฟยก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วขวางทางคุณไว้ มองหลี่ชิงหลวนด้วยสายตาเย็นชา ใครๆก็บอกว่าหลี่ชิงหลวนคุณเป็นหญิงที่ซื่อสัตย์และเด็ดเดี่ยว แต่ฉันว่าเหมือนหญิงชั่วมากกว่า ชายหนุ่มคนนี้คงเป็นเด็กหนุ่มที่คุณเลี้ยงดูสินะ รสนิยมของคุณช่างแปลกจริงๆ น้ำเสียงของเฉินหวงเฟยเต็มไปด้วยการเยาะเย้ย ในเมื่ออีกฝ่ายโอหังและทรงอำนาจถึงขนาดนี้ ก็คงต้องฉีกหน้ากันแล้ว เขาอยากจะดูว่าหลี่ชิงหลวนคนนี้จะมีความสามารถขนาดไหน ดวงตาของหลี่ชิงหลวนเย็นชา ร่างกายหายไปจากที่เดิมอย่างกระทันหัน แม้แต่คุณเองก็ยังไม่ทันได้ตอบสนอง เสียงตบหน้าดังกรอบแกรบสองครั้งติดกัน หลี่ชิง หลวนปรากฏตัวกลับมาที่ตำแหน่งเดิมอีกครั้ง ส่วนบนใบหน้าของเฉินหวงเฟย กลับมีรอยฝ่ามือสีแดงก่ำสองรอยอย่างชัดเจน ถ้ากล้าพูดจาดูถูกฉันอีกครึ่งคำ ฉันจะฉีกปากคุณซะ น้ำเสียงของหลี่ชิงหลวนไม่มีความรู้สึกใดๆเจือปน ดวงตายิ่งเย็นชาถึงขีดสุด ทุกคนในที่นั้นตอนนี้ต่างกลั้นหายใจ ไม่กล้าส่งเสียงใดๆ หัวหน้าของประตูหงหลวนมาปรากฏตัวด้วยตัวเอง แม้แต่เฉินหวงเฟยยังถูกตบหน้าต่อหน้าทุกคนสองครั้ง แม้แต่ลุงใหญ่ของเฟยซิวเจียที่เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจ อยู่ที่นี่ก็คงไม่กล้าปริปากแม้แต่ครึ่งคำ คุณมองหลี่ชิงหลวนด้วยสายตาประหลาดใจ ความแข็งแกร่งของผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะผิดปกติไปหน่อย และคุณยังไม่สามารถมองทะลุระดับความแข็งแกร่งของเธอได้ หลี่ชิงหลวนคุณอยากตายเหรอ รู้สึกเจ็บปวดแสบร้อนบนใบหน้าอย่างรุนแรง ใบหน้าทั้งหมดของเฉินหวงเฟยบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ เข้ามาเลยฆ่าเขาให้ตาย เฉินหวงเฟยตะโกนด้วยความโกรธไปทางด้านนอกห้องคาราโอเกะ ในชั่วพริบตามีบอดี้การ์ดเจ็ดแปดคนกรูกันเข้ามา แต่เมื่อเห็นว่าคนที่พวกเขาต้องรับมือคือหลี่ชิงหลวน แต่ละคนต่างแสดงท่าทีลังเล ยังยืนงงอะไรอยู่ฆ่ามันซะฉันจะรับผิดชอบเองเฉินหวงเฟยตะโกนด้วยน้ำเสียงดังบอดี้การ์ดหลายคนกัดฟันเล็กน้อยในที่สุดก็กัดฟันพุ่งเข้าหาหลี่ชิงหลวนท่าทางการโจมตีที่รวดเร็วและเฉียบคมแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดาของพวกเขาน่าเสียดายที่พวกเขายังประเมินหลี่ชิงหลวนต่ำไปเสียงปะทะกันดังขึ้นต่อเนื่องหลี่ชิงหลวนใช้ท่าทางที่เรียบง่ายแต่รุนแรงใช้เวลาไม่ถึงสามลมหายใจก็ล้มบอดี้การ์ดทั้งแปดคนลงบนพื้นได้ในจำนวนนั้นยังมีสามคนที่เป็นผู้ฝึกยุทธระดับอั้นจิ้งมองคนทั้งหลายที่นอนกระจัดกระจายอยู่บนพื้นยกเว้นคุณทุกคนต่างเบิกตาค้างโดยเฉพาะเฉินหวงเฟยแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกปิดแต่ความหวาดกลัวในใจก็ยังคงปกปิดไว้ไม่ได้คุณอยากตายเหรอ เสียงของหลี่ชิงหลวนดังขึ้นเหมือนน้ำแข็งพันปีสายตาเหมือนมีดที่เปื้อนเลือดจ้องไปที่เฉินหวงเฟยเฉินหวงเฟยในที่สุดก็ทนทานต่อแรงกดดันจากหลี่ชิงหลวนไม่ได้ร่างกายโซเซถอยหลังทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาวันนี้ฉันจะไว้ชีวิตคุณถ้าคุณไม่พอใจสามารถ ให้สามีไร้ความสามารถของคุณไปหาฉันที่ประตูหงหลวนได้ฉันพร้อมเสมอแต่จะกลับมามีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขามีความสามารถนั้นหรือไม่หลี่ชิงหลวนพูดเสร็จกำลังจะหันหลังออกจากห้องคาราโอเกะไปเสียงของคุณก็ดังขึ้นกระทันหันเดี๋ยวเรื่องของฉันยังไม่จบคุณมองซือถูอี้และเฟยซิวเจียด้วยสายตาเย็นชาพวกเขายังต้องการอะไรอีกซือถูอี้เบิกตากว้างมองคุณด้วยความตกใจ ผมจำได้ว่าคุณดูเหมือนจะบอกว่าจะหักแขนผมหนึ่งข้างและขาหนึ่งข้างใช่ไหมร่างกายของซือถูอี้สั่นสะท้านอย่างรุนแรงพี่หยางเป็นผมเองที่ตาต่ำไม่รู้จักท่านผมสามารถชดเชยอะไรก็ได้ให้ท่านผมให้ท่านสามแสนหยวนขอเพียงท่านไว้ชีวิตผมเถอะซือถูอี้มองคุณด้วยสายตาอ้อนวอนร่างกายสั่นเทิ้มอย่างควบคุมไม่ได้เกือบจะคุกเข่าให้คุณอยู่แล้วคุณไม่แสดงท่าทีอะไรเหยียบลงไปทันทีเสียงกระดูกหักดังขึ้นกระดูกหัวเข่าของซือถูอี้แตกละเอียดไอสารเลวความเจ็บปวดที่รุนแรงราวกับจะฉีกหัวใจทำให้ซือถูอี้ทั้งตัวเหมือนคนบ้าคลั่งตะโกนมองคุณด้วยสายตาโกรธแค้นอย่างยิ่งคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ต่างก็รู้สึกขนลุกไปหมดโดยไม่รู้ตัวและยังรู้สึกสงสัยในที่มาของชายหนุ่มคนนี้อย่างมากแต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาแน่ใจมากชายหนุ่มคนนี้เป็นคนที่เหี้ยมโหดอย่างแน่นอนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชื่อของคุณคงจะถูกเล่าขานไปทั่วเมืองไห่เฉิงหลังจากจัดการกับซือถูอี้และเฟยซิวเจียทั้งสองคนเสร็จแล้วคุณก็หันหลังเดินไปหาหลี่ชิงหลวนหลี่ชิงหลวนไม่พูดอะไรแล้วก็ก้าวเท้าออกจากห้องคาราโอเกะไปอย่างสง่างามคุณก็เดินตามไปอย่างรวดเร็วมองแผ่นหลังของผู้หญิงที่มีออร่าทรงพลังคนนี้ในใจของคุณก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเคารพนับถือขึ้นมาหลี่ชิงหลวนเป็นผู้หญิงที่มีออร่าทรงพลังที่สุดที่คุณเคยพบมา ที่หน้าประตูไห่หวงไนท์คลับ รถมาเซราติของหลี่ชิงหลวนก็ยังคงจอดขวางอยู่อย่างโดดเด่น ดึงดูดสายตาผู้คนจำนวนมากให้มามุงดู เพราะทุกคนอยากรู้ว่าใครกล้าขนาดนี้ ถึงกล้าเอารถมาจอดขวางหน้าประตูไห่หวงไนท์คลับ ทุกคนต่างมองหลี่ชิงหลวนด้วยความตกใจ ทำให้ดึงดูดผู้คนมามุงดูมากขึ้นไปอีก เกือบจะปิดทางเข้าไนท์คลับไว้ทั้งหมด หลี่ชิงหลวนเคยชินกับสถานการณ์แบบนี้มานานแล้ว เดินไปที่รถมาเซราติด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ กำลังจะขึ้นรถ ก็นึกขึ้นได้ว่ายังมีคนเดินตามมาอยู่ข้างหลัง จริงๆแล้วคุณจะกลับไปพร้อมกับหวางคุยและคนอื่นๆก็ได้ แต่กลับเดินตามหลังหลี่ชิงหลวนไปอย่างประหลาด บางทีคุณอาจจะอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใครกันแน่ เป็นครั้งแรกที่คุณอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้มากขนาดนี้ หลี่ชิงหลวนกำลังจะให้คุณกลับไปเอง แต่กลับพบว่าคุณกำลังยิ้มอย่างอ่อนโยนและไร้เดียงสา มองเธอใบหน้าของเธอเสียสติไปเล็กน้อย คำพูดที่กำลังจะพูดออกมาก็กลืนกลับไป บนหน้าฉันมีอะไรสกปรกหรือเปล่า เห็นหลี่ชิงหลวนมองมาที่คุณด้วยสายตาแปลกๆ คุณอดไม่ได้ที่จะถาม หลี่ชิงหลวนได้สติกลับมา ใบหน้ากลับคืนสู่ความเย็นชาอีกครั้ง คืนนี้คุณว่างไหม เห็นได้ชัดว่าคุณไม่เข้าใจว่าทำไมหลี่ชิงหลวนถึงถามคำถามนี้ หลี่ชิงหลวนพูดจบ ก็ไม่สนใจว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ เปิดประตูรถแล้วเข้าไปนั่งทันที คุณยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ นิสัยที่ทรงอำนาจของผู้หญิงคนนี้ ฝังรากลึกอยู่ในตัวเธอจริงๆ แม้ว่าจะไม่ค่อยชอบให้ผู้หญิงเป็นคนตัดสินใจ แต่คุณก็ยังเดินตามต้อยๆไปที่อีกด้านของรถ เปิดประตู เข้าไปนั่งที่เบาะข้างคนขับทันที เมื่อเห็นคุณนั่งลงข้างๆทันที หลี่ชิงหลวนขมวดคิ้วเล็กน้อย มีผู้ชายหลายคนที่เคยนั่งรถของเธอ แต่ผู้ชายที่กล้านั่งที่เบาะข้างคนขับของเธอ คุณเป็นคนแรก หลี่ชิงหลวนมีโรคกลัวความสกปรก และเป็นโรคกลัวความสกปรกที่พิเศษมาก เธอไม่ชอบให้ผู้ชายเข้าใกล้ในระยะหนึ่งเมตร เพราะเธอไม่ชอบกลิ่นตัวผู้ชาย โดยเฉพาะผู้ชายที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ทุกวัน แต่บนตัวของคุณไม่มีกลิ่นที่ทำให้เธอรังเกียจ กลับมีกลิ่นกายชายที่อธิบายไม่ได้ เธอไม่ชอบแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ คุณสังเกตเห็นปฏิกิริยาของหลี่ชิงหลวนโดยธรรมชาติ แต่คุณก็แซงทำเป็นไม่เห็น สำรวจภายในรถอย่างไม่ใส่ใจ ในรถไม่มีการตกแต่งที่หรูหราเลย สะอาดมาก และอบอวลไปด้วยกลิ่นตัวหอมอ่อนๆ ของหลี่ชิงหลวน คุณสูดหายใจเข้าปอดลึกๆ สีหน้าดูเคลิบเคลิ้ม ในเวลานี้เครื่องยนต์ ทันใด ก็ส่งเสียงคำรามที่น่าตื่นเต้นเร้าใจออกมา